ทีมช่าง เอ เจ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการวัดสุขภาพแบตเตอรี่ด้วยเครื่องวัดค่า CCA นะครับ พี่ๆช่างจะต้องมีเครื่องวัดค่า CCA ประจำร้านนะครับ ไว้ใช้วัดสุขภาพของแบตเตอรี่ว่าเหมาะสมกับการใช้งานหรือเปล่านะครับ วิธีการก็ไม่ยากเลยนะครับ สามารถทำตามผมได้เลย ตัวเครื่องนะครับ แต่ละรุ่นจะมีวิธีการใช้งานแตกต่างกันไป แต่โดยรวมแล้วก็จะมีวิธีการที่คล้ายๆกันครับพี่ๆช่างนำขั้วบวกของเครื่องหนีบที่ขั้วแบตเตอรี่ขั้วบวกครับนำขั้วลบของเครื่องหนีบที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ครับ จากนั้นนะครับ เลือกตัวหัวข้อก็จะเป็นประเภทของแบตเตอรี่ เลือกหัวข้อ เอ จี เอ็ม นะครับ หัวข้อที่ สอง ต่อมากด Enter ครับ กด Enter ก็อยู่ที่หมวดของตัว พี สอง ครับ หมวด พี สอง เลือกหัวข้อ CCA นะครับ พอเราเลือกหัวข้อ CCA แล้วหัวข้อ พี สาม ครับ จะเป็นหัวข้อของค่า CCA พี่พี่ช่างสามารถเอาค่านี้มาได้จากคู่มือของเครื่องนั้นๆนะครับ หรือว่าติดอยู่ที่ด้านหลังเครื่องนะครับ ให้มาดูค่า CCA ที่ใช้ในการตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบห้า แอมป์ฮาวให้ดูช่อง ยี่สิบห้า แอมป์ฮาวแล้วก็ดูช่อง CCA ครับ จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ เราก็ตั้งไปเลยครับ อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ แอมป์เป็นค่าในการตั้งค่าครับ ลูกค้าก็ตั้งไปที่ สามร้อยยี่สิบ ในหัวข้อของ พี สาม ครับ พอตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ กด Enter ก็จะเป็นหัวข้อ พี สี่ ตัวเครื่องก็จะประมวลผลแล้วก็แจ้งค่าออกมาครับ ขั้นตอนต่อไปเป็นการอ่านผลที่เราวิเคราะห์ไปเมื่อสักครู่นะครับ เริ่มจากหัวข้อแรกนะครับ จะเป็นหัวข้อความต้านทานของตัวแบตเตอรี่นะครับ ตัวค่าความต้านทานต่ำกว่า สิบห้า มิลลิโอห์มนะครับ อันนี้ถือว่าดีปกติดีนะครับ แต่ถ้าอยู่ที่ สิบห้าถึงสิบแปด แนะนำให้ทำการกระตุ้นที่เครื่องกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ ต่อมาเราจะดูที่หัวข้อ CCA ครับ จากที่เราตั้งค่าไว้ สามร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ หัวข้อนี้จะต้องอยู่ที่ไม่ต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ทำการกระตุ้นด้วยเครื่องกระตุ้นแบตเตอรี่นะครับ